หากคุณกำลังมองหาเกมแอคชั่นสุดมัน บวกเน้นๆ ซัดกับ monster แบบให้ตายกันไปข้าง แล้วหันมาเพลิดเพลินกับศิลปะแนว urban pop culture art ราวกับว่าคุณอยู่ในหอศิลป์หรือนิทรรศการ แล้วตัดมาซัดหน้ามอนต่อ ใส่ combo อย่างมีสไตล์ พร้อมฉาก finish สุดเท่ บวกกับชอบ beatbox ระหว่างเล่น อันนี้ผมน่าจะเป็นคนเดียว Ladies and gentlemen นี่คือเกม Zenless Zone Zero เกมฟรีสายกาชาแนว Action RPG Hack and Slash หรือแนวสู้ๆหลบๆ เน้นต่อ combo ไม่ให้ขาดสาย แถมเป็นเกมที่จริงจังกับงาน art และเพลงมากๆ นึกว่าเป็นค่าย Entertainment ที่เปิดเกมบังหน้า เล่นได้ทั้ง PC มือถือ แท็บเล็ต และ PlayStation 5 เป็นเกมที่ผมตั้งหน้าตั้งตารอมานานมาก เพราะส่วนตัวก็ชอบเล่นเกมแนวนี้อยู่แล้ว แถมพอเห็น element ต่างๆ ในตัวเกมอย่าง Art Style Animation Transition และเพลงประกอบก็รู้สึกว่าเฮ้ย HoYoverse ไปเสพอะไรมาวะทำไมทุกอย่างมันเฟี้ยวมันเท่ไปหมดเลย ตัวละครดีไซน์ดีทุกตัว คนนั้นก็รักแรกพบ คนนี้ก็รักแรกพบ พนักงานนอนหลับฝันดีได้กลับบ้านตรงเวลาใช่ไหม มาพูดถึง combat ก่อนละกัน combat หรือว่าการต่อสู้ถือว่าเป็นไฮไลท์หลักของเกมนี้เลยก็ได้ครับ ทั้งเข้มข้นและต่อสู้แบบไม่มีสะดุด ตัวเกมจะให้เราสู้กับศัตรูแบบบวกกันให้ตายไปข้างหนึ่ง มีการหลบหลีก การสลับตัวละคร การใช้ skill ใช้ท่าไม้ตาย และขาดไม่ได้ การ parry ที่ฟังเสียงโป้งเป้งและฟินมาก ขนาดตัวดาบยังเอาดาบไปปัดกระสุนได้อย่างกับใบพัดลม จะเท่ไปถึงไหนเนี่ย เอาจริงๆเกมนี้ก็ parry ไม่ยาก เพราะจะมีสัญญาณวิบวับเหลืองๆบอกเราก่อนศัตรูจะโจมตีเกือบทุกท่า ตอนสู้จะมี UI ที่ clean กดอยู่ไม่กี่ปุ่มตามสไตล์เกมค่าย HoYoverse ซึ่งเอาจริงๆผมก็แอบหวั่นว่าการที่เกมเน้น Action Hack and Slash ขนาดนี้แล้วมีปุ่มเพียงไม่กี่ปุ่ม จะจำกัดความสนุก gameplay การต่อสู้ไหมนะ พอลองเล่นดูแล้วก็สัมผัสได้ว่ากำลังดีเลย เพราะระหว่างบวกก็โฟกัสกับหลายอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นแสงที่ขึ้นวิบวับ เรา parry ได้กี่ครั้งนะศัตรูตัวอื่นมันกำลังจะมาตบเราหรือเปล่าพลาดทีเราเหลือเลือดเท่าไหร่ พลังงานพอกด skill หรือยัง บอกได้เลยว่าใครที่กำลังมองหาเกมเน้น combat มันๆคุณพลาดเกมนี้ไม่ได้แน่นอน แล้วงี้คนที่เล่นเกมไม่เก่งจะเล่นได้ไหม ไม่ต้องกังวลไปครับ ตัวเกมจะมี 2 โหมดให้เลือก คือโหมดผ่อนคลาย ที่เราสามารถเล่นเพื่อความเพลิดเพลิน ชมแอนิเมชันตัวละคร เหมาะสำหรับคนที่ต้องการเสพเนื้อเรื่อง หรืองานศิลปะอย่างสุนทรี กับโหมดท้าทายที่พลังชีวิตศัตรูเยอะขึ้น ตีแรงขึ้น ไว้รองรับผู้เล่น hardcore ที่กระหายความพ่ายแพ้เหมือนผม ส่วนรางวัลการผ่านด่านจะได้เท่ากันครับ ผู้เล่นที่ไม่ชอบการทรมานตัวเองก็ไม่ต้องกังวลไปว่าจะได้รางวัลน้อยกว่าไหม นอกจากการต่อสู้ก็เดินเล่นรอบเมืองได้ ไว้ให้เราคุยกับ NPC ในการทำ quest ต่างๆ ลูบหัวแมว ถ่ายรูปแมว ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ quest ประจำวันด้วยไม่ได้ล้อเล่น ช่วยตำรวจแมว ดื่มกาแฟ กินบะหมี่นง บริหารร้านตัวเองมั่ง แก้ puzzle คุยกับถังขยะ ขูดบัตรมันนี่กับพี่ฮัสกี้ ได้ตังค์ด้วย แล้วเตะบอลกับเจ้าแบงบูที่เป็นมาสคอตของเกม ต้องบอกว่าเกมนี้จะไม่ได้เน้นการสำรวจ แต่ก็มีหีบสมบัติให้เปิดตาม map บ้าง ขนาดด่านที่เราต่อสู้ก็ไม่มีอะไรนอกจากเดินไปตามจุดที่เกมบอก แล้วมีไว้บวกอย่างเดียว แต่มันก็ยังมีกลิ่นอายของการสำรวจอยู่ผ่านการวิ่งบนจอทีวี ที่เราจะเจอบ่อยในโหมดเนื้อเรื่อง โหมดสำรวจและโหมด roguelike มี puzzle ให้แก้ มีของให้เก็บ แต่ถึงอย่างนั้นตัวเกมก็มีระบบอื่นมาทดแทนการสำรวจ เช่นเล่นมินิเกมในตู้ arcade อย่างเกมงู เกมขุดหลุมที่เราเล่นกับเพื่อนหรือ matchmake เจอคนอื่นได้ด้วย เนื้อเรื่อง skip ได้หากใครดูกับสตรีมเมอร์ที่ชื่นชอบไปแล้ว ดูย้อนหลังก็ได้เหมือนกัน ระบบการพัฒนาตัวละครเข้าใจง่าย ยิ่งถ้าคุณเคยเล่นเกมค่ายนี้มาก่อนแล้ว ก็แค่ทำความเข้าใจกับหน้าตาใหม่นิดหน่อย ซึ่งผมก็ใช้เวลาสักพักหนึ่งเพราะทุกอย่างมันเฟี้ยวไปหมดเลยไม่รู้จะโฟกัสตรงไหนก่อนดี ก็จะมีการอัพเลเวลความสามารถ ปลดล็อก skill passive การติดตั้งอาวุธที่เกมนี้อาวุธหน้าตาเหมือนหม้อหุงข้าว และการเพิ่มอุปกรณ์สวมใส่ที่อุปกรณ์เกมนี้จะเป็น disc คืออะไรไม่รู้ผมเกิดไม่ทัน ซึ่งฟาร์มหาไม่ยากครับ ฟาร์มทีหนึ่งก็ได้วัตถุดิบเยอะ เพราะเกมไม่อยากบังคับให้เราต้องเล่นเกมนี้นานในแต่ละวัน แต่ฟาร์มอุปกรณ์สวมใส่และได้ status ที่ถูกใจไหมอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะ ในการต่อสู้แต่ละครั้งเราจะจัดทีมได้ 3 คน บวกกับน้องแบงบู1ตัวที่ใช้ในบางโหมด แต่ละคนก็จะมีตำแหน่ง มีธาตุ มีฝ่ายแตกต่างกันไป ตำแหน่งก็จะมีสาย damage support stun ป้องกัน และธาตุผิดปกติ ส่วนธาตุก็จะมีธาตุไฟ สายฟ้า น้ำแข็ง กายภาพ และอีเทอร์ ที่จะให้เอฟเฟกต์แตกต่างกันไป เช่นธาตุน้ำแข็งจะแช่ศัตรูได้ ส่วนฝ่ายก็จะอารมณ์เหมือนกลุ่มเพื่อน ที่พออยู่ด้วยกันแล้วก็จะรู้ใจกันทำให้เวลาเราจัดทีมที่มีธาตุหรือฝ่ายเดียวกัน ก็จะทำให้ตัวละครได้ buff เพิ่มเติมและโหดขึ้นนั่นเองครับแอนิเมชันการต่อสู้จะเปลี่ยนเล็กน้อย แถมมีการเรียกชื่อกันเวลาสลับตัวด้วย
アンビ下がって。
ที่เห็นก็จะมีแก๊งรับจ้างสารพัด แก๊งก่อสร้าง แก๊ง maid แก๊งตำรวจ แก๊งปราบ Ethereal แก๊งตัวแค่เนี้ย ทหาร VTuber ฮะ เนื้อเรื่องมีอยู่ว่าจู่ๆโลกของเราได้เจอกับภัยพิบัติระดับยิ่งกว่าโอไฮโอที่ชื่อว่า Hollow หรือโดมดำๆที่เราเห็น ซึ่งในโดมก็จะเป็นอีกมิติหนึ่ง แล้วมีเหล่า monster ที่เรียกว่า Ethereal อาศัยอยู่ ลักษณะมีหัวเป็นหลุมดำกลมๆ แล้วก็ไม่เป็นมิตร น่าจะจำแนกไม่ยาก โดยการเกิด Hollow ทำให้มนุษยชาติเกือบสูญพันธุ์ทั้งหมด แล้วทุกคนได้อพยพไปอยู่เมืองสุดท้ายที่หลงเหลืออยู่ที่ชื่อว่านิวเอลิดู ที่เมืองนี้ยังไม่ล่มสลายเพราะมีการปรับตัวใช้ทรัพยากรใน Hollow สร้างเทคโนโลยีต่างๆทำให้ Hollow กลายเป็นอุตสาหกรรมสร้างรายได้ พอสร้างรายได้ รัฐก็เข้ามาควบคุม พอรัฐควบคุม ก็มีการแอบลักลอบเข้าพื้นที่ Hollow เพื่อเก็บเกี่ยวทรัพยากรโดยไม่ได้ผ่านการคุ้มครองจากภาครัฐทำให้เกิดแก๊งสมาคมต่างๆ นานา แล้วนิวเอลิดูก็กลายเป็นเมืองอันตรายไปโดยปริยาย คนที่เข้าไปใน Hollow จะโดนกัดกร่อนและกลายเป็น Ethereal แต่ก็จะมีบางคนที่มีภูมิต้านทาน เข้าไปใน Hollow ก็กลายเป็น Ethereal ได้เหมือนกัน ถ้าอยู่นานเกินกว่าร่างกายจะต้านทานไหว ส่วนเราจะรับบทเป็น proxy hacker slash navigator ในตำนาน ที่คอยไกด์ผู้คนที่เข้าไปใน Hollow ให้อยู่รอดปลอดภัยผ่านหน้าจอคอม แล้วเชื่อมกับน้องแบงบูนำทางทุกคนไปนู่นไปนี่ ตัวเราจะเปิดร้านเช่าหนังบังหน้าชื่อ Random Play เริ่มต้นมาเกมจะให้เราเลือกว่าเราอยากเล่นเป็นใครใน 2 พี่น้องระหว่างไวส์หรือเบล ซึ่งเอาจริงๆแทบไม่ได้ให้ผลลัพธ์ต่างกันเท่าไหร่ เพราะ 2 คนนี้ไปไหนมาไหนด้วยกันแทบตลอดเวลา ส่วนที่ต่างออกไปก็จะมี cutscene ที่ตัวที่เราเลือกจะกลายเป็น proxy หลักคอยไกด์ผู้คน ส่วนอีกคนจะกลายเป็นผู้ช่วย หรือพูดภาษาบ้านๆว่าเด็กเกาะเบาะแถมบางทีเกมบังคับให้เราเล่นอีกคนอยู่ดีในบางฉากด้วย เวลาสำรวจตามสถานที่ต่างๆในเมืองก็จะมีความแตกต่างกันเล็กน้อย เพราะทั้งสองพี่น้องก็มีนิสัยแตกต่างกัน ผ่านการพูดคุยกับตัวละครอื่นในเกม มีความคิดในหัวคนละแบบ เห็นไลฟ์สไตล์กันมากขึ้นผ่านห้องนอนของทั้งสองคน ว่าห้องไวส์เรียบร้อย แล้วทำไมห้องเบลมันรกจังวะ ฉะนั้นอยากเห็นมุมมองใครมากกว่าก็เลือกคนนั้นเลยครับ ส่วนผู้ชายอย่างผมแน่นอนต้องเลือกตัวละครหญิงอยู่แล้วไม่น่าถาม การตั้งชื่อในเกมจะเป็นการตั้งชื่อบัญชี proxy แล้วใช้ interact กับคนในโลกออนไลน์อย่างโซเชียลมีเดียหรือมินิเกมที่มีให้เล่น ซึ่งบางทีตัวละครก็พูดถึงชื่อบัญชีเราด้วย เอเลนครับ ผมนี่แหละหมามะพร้าวที่คุณพูดถึง บอกปฏิเสธตรงๆยังไม่เศร้าขนาดนี้ ในเมื่อเป็นเกมกาชา จะไม่ให้พูดถึงระบบกาชาก็คงจะเป็นไปไม่ได้ Zenless Zone Zero ไม่ต่างกับเกมอื่นที่เราจะต้องเก็บเพชรเปิดหารักแรกพบของเรา โดยเพชรเกมนี้จะเป็นแผ่นฟิล์มเรียกว่า Polychrome แล้วนำ Polychrome ไปแลกเป็นม้วนฟิล์มเปิดกาชาอีกที ตู้กาชาจะมีทั้งหมด 3 ประเภท คือตู้ limited ตู้ถาวร และตู้แบงบู ซึ่งแต่ละตู้ก็จะใช้สกุลเงินการเปิดไม่เหมือนกัน ตู้ limited จะใช้ฟิล์มสี แล้วตู้จะมีระยะเวลาจำกัด หากพลาดไปแล้วจะต้องรอใหม่อีกนานจนกว่าตัวละครจะ rerun กลับมาให้ทุกคนเปิดอีกครั้ง แล้วตู้ limited มักจะมาเป็นตู้คู่ คือตู้ตัวละครกับตู้อาวุธประจำตัวของตัวละครนั้น ตู้ถัดมาจะเป็นตู้ถาวรไม่มีวันหายไปไหน จะใช้ฟิล์มขาวดำในการเปิดหาตัวละครระดับ S6 ตัว กับอาวุธประจำตัวแต่ละตัวเป็นทั้งหมด 12 อย่าง ผู้เล่นทุกคนจะได้รับโปรโมชั่นรับน้องใหม่ การันตีเปิดได้ระดับ S1 อย่างภายใน 50 roll นี้แน่ๆ ซึ่งปกติจะการันตีอยู่ที่ 90 แถมใช้ฟิล์มขาวดำแค่ 8 ใบในการเปิดทีละ 10 roll ด้วย เพียงเล่นเกมไปประมาณ 20 นาที ก็มีม้วนฟิล์มพอเปิดตู้รับน้องนี้แล้วครับ การหา Polychrome หรือฟิล์มขาวดำก็ไม่ใช่เรื่องยาก เพียงเล่นคอนเทนต์ในเกมไปเรื่อยๆ เช่นจากรางวัล Level Up ของเรา Level Up ตัวละครกาชา จาก quest จาก Battle Pass และอื่นๆ ซึ่งใครที่ได้ Polychrome มา อย่าไปแลกเป็นฟิล์มขาวดำเด็ดขาดนะ ไม่คุ้ม แล้วเพลงเปิดกาชาได้ตัวละครระดับ S ก็สุ่มนักร้องด้วยว่าจะได้เสียงผู้ชายหรือผู้หญิง
Lucky or not, at least you tried. Chin up, and yourself confined.
No doubt, fate's on your side. You're chosen, so enjoy the ride.
ถ้าคุณเกลืออย่างน้อยก็มีเพลงเพราะๆมาปลอบคุณ ส่วนตู้แบงบูจะใช้เหรียญแบงบูเปิดหามาสคอตของเราที่มีความสามารถแตกต่างกัน ตัวเหรียญจะหาได้จากการเล่นคอนเทนต์ในเกมเท่านั้น ประมาณนี้แล้วกันครับเกี่ยวกับตู้กาชาเดี๋ยวยาว เกมนี้เป็นเกมที่อิ่มเอิบกับงานศิลป์มาก เราจะเห็นได้ทุกที่ ทุกเวลาทุกฉากของเกม ว่าไม่ได้ทำสุ่ม 4 สุ่ม 5 แถม small detail แต่ละจุดก็จัดเต็ม จนบางทีให้ความรู้สึกว่าจะอวดว่าทำแอนิเมชันเก่งใช่ไหม ดูเนโกมาตะฉากนี้ ทั้งสีหน้า ทั้งการขยับตัว มันหลาย emotion มากในเสี้ยววินาที สั่งบะหมี่โหน่งมากินต้องจริงจังขนาดนี้เลยเหรอ cutscene ที่เหมือนดูหนังแอคชั่นคุณภาพดีหนึ่งเรื่อง ดูฉากมิยาบิครั้งแรกแล้วเวอร์วังมาก ขนาดโผล่มาไม่นาน ส่วนตัวผมชอบ transition เกมนี้มาก เพราะเคยทำเองแล้วพบว่ามันใช้เวลาทำนานมากเป็นวัน แล้วผลลัพธ์ที่ได้ก็ออกมาให้ผู้คนชมเพียงไม่กี่วินาทีเท่านั้น ดูกี่รอบก็อึ้งไม่หาย เพราะน่าจะลงแรงไปกับส่วนนี้เยอะมาก ผมเอาไปใช้เป็น reference ตัดคลิปในอนาคตแน่นอน การดีไซน์ตัวละครรู้สึกว่าหลากหลายและนอกกรอบกว่าเดิมมาก ถ้าเทียบกับเกมพี่ๆในค่าย เริ่มมีตัวละครที่เป็นสัตว์ มีการนำเครื่องจักรมาเป็นส่วนหนึ่งของร่างกาย ส่วน art คิดว่าเบื้องหลังน่าจะหา reference มาเยอะมาก มีการผสมผสานของ street art pop culture แล้วใส่ความ futuristic เข้าไปอีก ว่างๆผมก็นั่งส่องแต่ละร้าน ส่องป้ายที่ออกแบบมาดูว่าเขาทำยังไงบ้างถึงออกมาสวย น่าเข้าเกมที่เปลี่ยนช่องได้ ผมลองอัดดูใช้เวลาประมาณ 8 นาที กว่าจะวนกลับมารายการที่ดูไปแล้ว ซึ่งรายการแอนิเมชันที่เราเห็นในจอก็ไม่ได้random แต่มัน match กับหนังที่เราปล่อยเช่าในร้าน ผสมกับโฆษณาต่างๆ ที่แนะนำแต่ละฝ่าย หรือ setting ในเกมให้เราได้เห็นหน้าค่าตา รวมถึงกิจกรรมที่กำลังเกิดขึ้นในตอนนี้ด้วย นั่นก็คือผู้เล่นทุกคนที่เข้าเกมช่วงนี้ จะได้ม้วนฟิล์มไปเปิดกาชาทั้งหมด 100 roll กับตู้แบงบู 80 roll ผ่านการอัพเลเวล proxy จดหมายที่ได้ทั้งฟิล์ม ตัวละครคอริน และ 1,600 Polychrome ฉลองครบรอบดาวน์โหลดทั่วโลก 50 ล้านครั้ง กิจกรรม login 7 วันที่มีถึง 3 phase อันนี้รับได้ถึงวันที่ 13 สิงหาคม ของขวัญจากแก๊งกระต่ายที่กดรับได้เลยเมื่อปลดล็อกหน้ากิจกรรมแล้ว รับได้ถึงวันที่ 13 สิงหาเช่นกัน และกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย อย่าลืมเข้าไปเปิดกาชาเกมนี้กัน ผมเปิด 10 roll แรกก็ได้เอเลนมาแล้วไม่อยากจะอวดเท่าไหร่เลย <laughs> อย่าลืมใช้โค้ด ZENLESSLAUNCH เพื่อรับแผ่นฟิล์ม 60 อันฟรีไปเปิดกาชากันด้วย โค้ดหมดอายุวันที่ 14 สิงหาคม แล้วก็ใช้โค้ดที่เหลือเหล่านี้ด้วย ส่วนวิธีใช้ให้ไปที่หน้าด้านซ้ายบนนี้ กดคำว่าเพิ่มเติมด้านล่าง แล้วรหัสแลกรับ แค่นี้ก็เรียบร้อย ปุ่มออกเกมผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าอยู่ตรงนี้ ทุกทีกด Alternate F4 ตลอดเลยเพราะชินตั้งแต่เล่นเกนชินละ ใครกำลังมองหาเกมแนว Action RPG ใช้เวลาเล่นไม่นานต่อวัน แถมมีงาน art สวยๆ ให้เสพแล้วก็มาดาวน์โหลดเกม Zenless Zone Zero กันได้ที่ลิงก์ใน description ด้านล่าง แล้วหากชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามหมามะพร้าวด้วยนะครับ